คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงใหญ่ที่มาร่วมงาน ฉลององค์กฐิน คู่กับ ครับ ครับ กฐินดงใหญ่ครับ กองกฐินครับ ครับ
เดี๋ยวมันจะหายเขาจะอยู่สำหรับเดี๋ยวที่ใหญ่
ครับผม อันนี้คือจะนำข้าวถวายพระครับ
เตรียมมีเติมเขาให้มันเต็มนะ เติมเขาให้เต็มก่อนมันจะได้เต็ม บาทไปเลยเติม
ครับ อันนี้จะยื่นให้กับนายก
ฉันจะลบเดี๋ยวนี้เด้
ครับ
แต่ว่าฉันไปชั่วนั่นเลยแกตรง
เหลือช่องทางไว้ให้เดิน
จ้ะ
ปุ้ยเอาให้ถวายยังให้นายกผ่านนะ
กินเขากิน กิน กินนี้กันได้
พอพูดได้ยัง
ได้ยังจ้ะ
นี่เป็นพิธีการจะฉันเช้าของฉลององค์กฐินนะครับ การทำบุญของคนบ้านนอกเขาร่วมใจสามัคคีกันดีมากๆครับ ครับนี่คือการวิธีกิจกรรมของการทำ โดยญาติโยมเขาพร้อมมากทุกอย่างเลยครับ เชิญครับ เชิญเจ้าภาพกับ พร้อมแล้วครับ เชิญครับ
ได้แล้วแม่
อันนี้ของดำบางข้างล่างข้างบน
นั่นก็เก้าอี้นะ
ครับ
เขาน่ะ
น้ำ
เขาใช้ถ้วย ถ้วยสองถ้วยเด้อเขาสองถ้วย กระน้ำสองขวด
น้ำสองขวดเป็นแก้วก็ได้ละมั้ง
จ้าแก้วก็ได้
แบ่งกันแบ่งกัน
ครับแบ่งกันครับ สวัสดีครับท่านสส อำเภอพิมายครับ แดงพันศรีนครครับวันนี้ครับตัวจริงเสียงจริงของพรรคเพื่อไทยครับ เชิญนั่งเลยครับ ครับผม ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ คือยังไงยังไงก็ช่วยพี่น้องนะครับเนาะเพื่อประชาชนคนประชาชนหัวใจประชาชนครับ
เอาอะ แกก็จะไปฆ่าทางเขาอะ ชาพาเรา เชื่อว่าใหญ่นี่ไปหาท่าทาง ใหญ่สั้น
นั่ง คล้องไว้นะ
นี่นะเราไปนั่นนี่
ได้ครับไม่เป็นไรนั่งเลยครับ
เวลาตา อาจารย์ ขาก็พุ่งไว้ขาก็ซื้อมันเหมือนกัน ไม่ใช่เวลาไปไกลๆมันไปหลุนน่ะ ตาบอก
โอ้ตาจะบอกนี่ เด็กว่าเป็นตา
ครับพร้อมแล้วครับ
มา
ตั้งใจครับ
ของคุณครูบอลกิจ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
บูชาขอบพระคุณและถวายมัตตะเพื่อทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วทุกท่าน พร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังโสปา พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานังอุตกังวรัง พุทธัสสะ ปูเช
สาธุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อิมานิมายังพันเต มัตตกภัตตานิจตุปัจจยานิสะปริวารานิภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามาสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกภัตตานิจตุปัจจยานิสะปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทีนันจา ปิยัชนานังยาตกานันจาเปตานัง ทิกรตัง หิตายะสุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายถึงมัตตกภัตตาหารพร้อมด้วยจตุปัจจัยและสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้น้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับมัตตกภัตตาหารพร้อมด้วยจตุปัจจัยและสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลายด้วย มีคุณพ่อมาลัยคุณแม่ชุมและคุณประสงค์ตีสันเทีย คุณพ่อจอยคุณแม่คำมีโค คุณแม่ละไมตีสันเทีย ขอให้ท่านเหล่านั้นจงมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล อันสำเร็จจากทานมัยนี้ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเถิ
สาธุ
ด เตรียมน้ำไว้ให้ปุยตยายด้วยเด้อเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข เตรียมกรวดน้ำรับ
กรวดน้ำรับพรทุกท่านเจ้าค่ะ
ขอให้คุณแม่คออ่อนแม่บัว
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังหิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา จันตุสัมภโรโค วินัสตุมาติภวันวันตรายโยสุขีทีขายุ ภวะอภิวันทนาสิริสนิจังวุน ปัจจายโนจันตารโอธรรม วันตันติอายุวันโน
สวัสดีครับชาวเน็ตครับ
สุขัง
วันนี้ช่างอ้อนมา
พะลังอายัญจะโคนทากินา
ทำบุญ คือ ช่วยงานกฐินของวัดป่าดงใหญ่มหานครดงใหญ่
ทิน สังฆามิสุปฏิติตันติกรันตังอิน ยันตถานาโสอุปกาปฏิโส ติธัมโมจะอายันนิทัสสิโตเป นะบูชาจักตาอุลาลาบัน จะภิกขุนามนุปฏินันตุน ทิปุญญังปัสสุตังอันปะกันติ เตอันตรันตังสุกิตาวิรุณหาบุญตันสเนอโรคาสุกิตาหุนตสัง เพหิยาติปิภวตุสัพพมังคลังลา ตุสัพพเทวตาสัพพ นุภาเวนัสทธาโสทิภ ตุเตภวตุสัพพมังคลังลา ตุสัพพเทวตาสัพพ นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุปมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพ คา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
สาธุ
กราบพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงใหญ่ที่มาร่วมงาน ฉลององค์กฐิน คู่กับ ครับ ครับ
แม่ครัว
กฐินดงใหญ่ครับ
ยกสำหรับ
กองกฐินครับ ครับ
มันที่หายถ้ากี่อยู่สำหรับที่ใหญ่
ครับผม อันนี้คือจะนำข้าวถวายพระครับ
เตรียมมีเติมเขาให้มันเต็มนะ เติมเขาให้เต็มก่อนมันจะได้เต็ม ไปเลยเติม
ครับ อันนี้จะยื่นให้กับนายก
ฉันจะลบเดี๋ยวนี้เด้
ครับ
แต่ว่าฉันไปชั่วนั่นเลยแกตรง
เหลือช่องทางไว้ให้เดิน
จ้ะ
บุยเอาให้ถวายยังให้นายกผ่านนะ
พระพุทธได้ยังได้แล้ว
ได้แล้วจ้ะ